มากันเลยค่ะลูกค้าค่ะสันสาวคันนี้กับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ คันนี้กับ Leader ค่ะ คันนี้นะคะกับตัว V นะ Auto โฟร์ วี ไดค่ะกับตัววากอนนะคันนี้ค่ะค่าของยาเซตเตอร์มีราค่าใช้จ่ายอื่นๆในบริการมีด้วยนะสำหรับคันนี้กับ Fortuner สองจุดสี่ Leader นะคันนี้คุณลูกค้าขาดูรถสมรสได้เลยคันนี้เสนอราคาได้เลยเท่าไหร่
หมื่นบาท
มีไหมคะไหวไหมคะราคานี้
ว่ายังไงกันดี
ว่ายังไงตัว Leader ขออภัยขออภัยถูกแล้วคุณลูกค้าคะสองจุดสี่ Leader มีไหมคะ มีไหมคะเก้าแสนเจ็ดหนึ่งท่านขอบคุณมากค่ะเก้าแสนเจ็ดมาแล้วขอบคุณมากค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้มากกว่านี้ไม่ต้องรอซื้อต่อไปต่อราคาได้ค่ะเก้าแสนเจ็ดขายกันเลยมากกว่านี้ฉันได้ค่ะเก้าแสนเจ็ดหมื่นแสนหมื่นราคานี้จะนับเลยค่ะเก้าแสนเจ็ดหมื่นบาทเก้าแสนเจ็ดมานับเจ็ดเก้าแสนเจ็ดมานับสองซื้อต่อรีบตัดสินใจตอนนี้ราคาอยู่ที่เก้าแสนเจ็ดสองออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะเจ็ดสี่เจ็ดถูกที่ลานนั่งอยู่นะคะมากกว่านี้ฉันได้เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันราคาไปแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้ค่ะเก้าเจ็ดแปดออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะเก้าเจ็ดแปดไปต่อกันได้ซื้อต่อไปต่อกันได้เก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดไปซื้อราคาไปแล้วค่ะเก้าแสนแปดไปต่อได้เลยค่ะเก้าแสนแปดหมื่นสองออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะก็ไปสองไปต่อกันได้ก็ไปสองราคาเปลี่ยนแล้วก็ไปสองไปสี่ก็ไปสี่ไปหกก็ไปหกแล้วค่ะเก้าแปดหกแปดพันราคาไปเก้าศูนย์ที่ลานค่ะเก้าสิบเก้าราคาไปต่อกันได้เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าแสนมันนับเตะแสนมันนับสองเก้าแสนเก้าบาทตอนนี้ราคาก็สองพันออนไลน์ค่ะเก้าแสนก็ไปสองพันราคาเปลี่ยนเก้าแสนก็ไปสองพันนับเตะเก้าแสนก็ไปสองพันนับสองเก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันไปต่อกันได้ค่ะเก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันแสนมันสี่พันนับเตะแสนมันสี่พันนับสองซื้อต่อบิดราคาได้ไม่ต้องรอกดได้ยกเลยไม่ต้องรอตอนนี้ราคาอยู่ที่เก้าแสนเก้าหมื่นสี่หกพันนั่งอยู่ค่ะเก้าแสนเก้าหมื่นหกพันแปดพันนะคะนั่งอยู่เก้าก็แปดหนึ่งล้านบาทแล้วค่ะหนึ่งล้านบาทราคาปรับขึ้นหนึ่งหมื่นแล้วนะมากกว่าดิฉันได้ล้านหนึ่งหมื่นราคาไปแล้วค่ะล้านหนึ่งหมื่นซื้อต่อไปต่อกันได้ล้านหนึ่งหมื่นล้านหนึ่งหมื่นล้านหนึ่งหมื่นบาทนับ
นับหนึ่ง เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
สองหมื่นราคาไปแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้ล้านสองหมื่นราคาไปแล้วค่ะล้านสองหมื่นบาทล้านสองหมื่นล้านสองหมื่นสามหมื่นราคาไปสี่หมื่นนั่งอยู่ค่ะล้านสี่หมื่นราคาไปแล้วค่ะล้านสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วค่ะล้านห้าหมื่นล้านห้าหมื่นล้านห้าหมื่นบาทนับหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทล้านห้าหมื่นบาทนับสองหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทที่ลานประมูลหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนับ
เปลี่ยน เปลี่ยน นับสอง
สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท ลูกค้าหน้าลานประมูลหมายเลข หนึ่งห้าแปดหนึ่ง หนึ่งห้าแปดหนึ่ง